หน่อยอ่ะ
มอไซค์มาเยอะมากเลยเหรอตอนนี้
วันนี้เราจะไปไหนคุณใหญ่
เออหน่อยอ่ะ ไปโลตัสค่ะ ไปซื้อแป้งแต่งหน้าใหม่
อยู่ ช่องอะไร
ช่อง Junie Channel ออกจากบ้านมาร่านผู้เวอร์ แต่ว่าไม่ใช่วอแค่ไปซื้อของเฉย
มา โหหน้าค้ำมาก มึงถือ
ๆหน่อยอ่ะ ว้ายหน่อยอ่ะ
ตัดซีนนี้ออกไป
หน่อยอ่ะ หน่อยอ่ะ คือตอนนี้รอมาเป็นชั่วโมงแล้ว อีพ่อสองตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะอีว่าตอนนี้
ไม่ ไม่เกี่ยวพ่อกูเลย
พ่อกูเห็นนะ
เพราะวันนี้กูไม่รีบ ปกติถ้ากูรีบกูจะพูดกับพ่อแบบเสียงพูดกับแม่อะเสียงแข็งนะแต่เดี๋ยวนี้กูไม่ได้พูดเสียงแข็งไงก็คือแปลว่ากูไม่
เออไปไปเรื่อย
แรงมากเสียแข็งใส่พ่อกูนี่แบบ
รีบค่ะ
แข็งเลยเหรอ
เฮ้
หน่อยอ่ะ
ย
คือตอนนี้เราชั่วโมงกว่าละ คือจะได้ไปกี่โมงเรามาลุ้นกันนะคะ
ต่อให้กูเสียงแข็งใส่พ่อพ่อก็ด่ากลับมาอยู่ดีอะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ก็เป็นเด็กไม่ดีไง
15:18 น.รอดูกันต่อไป
อยากมีแฟนต้องทำไง
หา
หาเลย
ก็มันหาไม่ได
ชอบใครก็บอกไปแล้วเราชอบ้เธอนะไม่ต้องอะไรหรอก
นี่ไงพี่คนเนี้ย
เรดาร์พังปะ
ไม่พัง
ถ้าหาได้กูคงไม่โสดขนาดนี้หรอกเนาะ
ไม่ได้เอามา หน่อยอ่ะ หวายังไง หน่อยอ่ะคือฝากไปติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่องข้อ Special ค่ะตึง
อยากเป็น member ค่ะ
คือชงเชียร์มากเลย
ประกาศ member วันไหนคะแจ้งด้วยค่ะ
ธันวาปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ด้วยนะปีหน้า
ลุมตบเลยค่ะ
2568
ไปลุมตบมันเถอะ
อีก 2 ปีม.3 พอดี
วิมีเสียงดังดูดู
หน่อยอ่ะ
โอ้หาแล้ว
หน่อยอ่ะหน่อยอ่ะแกคือตอนนี้ได้ไปแล้วกี่โมงแล้ว อีดอกได้ไปกี่โมง <laughs> อีเหี้ย
ประมาณจะ4 โมงแล้ว
ว้าย
จะ4 โมงแล้วจ้ะ
เก็บให้หน่อย โอ้ยอีดอกจะ4 โมงแล้ว
อีวูดดี้กินไหมถามมันหน่อย
มันลงไปนานแล้วค่ะลงไลน์แล้วค่ะ แป๊บนึงวางกระเป๋าก่อน
ของมึงอ่ะ
ไม่มาไหนนี่ไงจะสะพายไง โอ้ยร้อนมากอีดอก
ไอเด็กราวีเลยอ่ะ
แก
พูดเอาเหรอ
ร้อนมาก
คนที่มองเราไม่ใช่
เออ แกมันร้อนมากเว้ย อ่ะเดี๋ยวฉันขอ หาตุกๆก่อนแป๊บนึง
หนึ่งสองสาม action
เหนื่อย ปิด ทรงอะไรก่อน หน่อยอ่ะ
ปัง
ดูผมดิฟัง ดีไหม
หน่อยอ่ะหน่อยอ่ะ
วิผิวดำ ปล่อยผมเยอะได้บ้าง
เครื่องนี้แสงไม่สวยอ่ะ ปล่อยดิ
มึงจะออกกี่บาท
ไม่รู้
ฉันแกออก20พอเดี๋ยวเขากับคุณยายออกคนละ30
เออ
มึงออก20พอนะ
หน่อยอ่ะ หน่อยอ่ะนอนหน่อยอ่ะคือมันหน่อยเกินอ่ะ
เอารวมๆกันไว้ก่อน
มึงเราทอนกู10 บาท
เชื่อมึงตั้งแต่แรกพวกมึงก็รอดแล้วจ้ะมันไม่ขนาดนี้หรอกจ้ะ
นี่มึงก็เอาเนี่ย
โอเคโอเคกูมีเหรียญอยู่
แบงค์ 50 เอาไปใส่
เดี๋ยวทอนมึง10 บาทใช่ไหม
เออ
อ่ะ
หน่อยอ่ะ หน่อยอ่ะ ถึงแล้ว หน่อยอ่ะป้าแอบมันยังเอาอีนี่ไปแล้วป้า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  ออกจากบ้านมาร่านผู้เกินแต่เจ้ ออกจากบ้านมาร่านผู้เกินแต่เจ้
กูไม่มาก็เงินกูมามึงก็ทิ้งกู
<laughs>
พวกเวร
อ้าวไอ้ก่อนนะมึง
ไปร้าน10 บาทเลยปะ
ไปดีป่ะ อยากไปอยู่
จะไปซื้อแป้งแต่งหน้าด้วย แป้งแต่งหน้าพังละ หน่อยอ่ะ
นี่มึงอันนี้นะ
วันนี้นะคะเรามาทำคอนเทนต์ใส่ชุดนักเรียน1 วันนะคะ เพราะวันที่อัดเป็นวันเสาร์ค่ะ
อันนี้อะไร
หอมยืมโทรศัพท์หน่อย
เอาไปทำอะไร
จะให้คนดูดูนะคะว่าวันนี้วันเสาร์จริงๆคอนเทนต์เกินเดินทางไหนขึ้นลิฟต์เอ้ยขึ้นบันไดเลื่อน อ๋อทางนู้นนี่หว่าเดินอ้อมดีกว่า
ไม่ได้เลยคุยกัน
หน่อยอ่ะ
กินไอติม
ซื้อสิจ๊ะ เอาอีหอมเร็วๆโทรศัพท์ลูก โทรศัพท์ ถ้าเราใช้โทรศัพท์ เออเนาะซื้อให้คุณจ๊อบป้าป้าป้า แต่เขาจะถามว่าเราจะซื้อเดี๋ยวเขาเดินลงมาให้เขาบ่น ไปค่ะ
มึงค่ะกับกูขอแวะซื้อคุณมาหนังใต้กินเลย
หน่อยอ่ะ เพราะตอนนั้นกูมากับพวก EM อ่ะเขาไม่ให้เอาของกินเข้าร้านไว้ร้าน10 บาทอ่ะแล้วก็ซื้อแดรี่ควีนไปกินต้องนั่งกินให้หมดหน้าร้านอ่ะ
เดี๋ยวขายใกล้สีดำแล้วค่ะ
หน่อยอ่ะ
หัวแล้วก็ใจเป็นว่า หัวอะไรก็
<laughs> อุ้ยเขาทำโซนใหม่เหรอไม่ได้มาแป๊บเดียวเขาทำโซนใหม่แล้ว อุ้ยเสียดายอ่ะแต่ก่อนตรงเนี้ยมึงมันเป็นห้องคาราโอเกะอ่ะ กูชอบมาร้องกันตรงเนี้ย เขาทำโซนใหม่ อุ้ยน่ารัก แค่แบ
ไม่เอากี่บาท
น้อยอ่ะคือเขาเปลี่ยนจากห้องคาราโอเกะเป็นตู้เกมแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น คือฉันไม่มีห้องคาราโอเกะแล้วอันนี้ไงใช่ป่ะอุ้ยเขาเปลี่ยนนี่ไง มาถ่ายหน้าปกกันค่ะ
หน้าปกอุ้ยหรือว่าเราไปร้องเพลงคาราโอเกะ
มาค่ะ 5 6 7 8ไปปะปะปะไปไป หน่อยอ่ะ
ไหนมึง
มึงเราไปร้องคาราโอเกะไหม
อีสัตว์
เอาบ้าปะ
ชั่วโมงแพงเลยนะมึงชั่วโมงหนึ่ง100 กว่าบาท
เอาชั่วโมงเดียวไหม
โอ้ยดอกชั่วโมงเดียวไม่ได้เดินเล่นแล้ว
ครึ่งชั่วโมง70 1 ชั่วโมง120
รอไป MBK รอบหลัง
10 บาท 10 บาทอยู่ไหนมึงพักเบิร์นเถอะเดี๋ยวไปดูของ
เอาครึ่งชั่วโมงดีกว่า มึงเอาครึ่งชั่วโมง
70 บาทมาเห็นป่ะเราได้มาด้วยเดี๋ยวไปดูของกัน
ไปค่ะเข้าค่ะเข้าค่ะ ไปจ้า ตอนนี้คือไม่รู้จะเอาอะไรดี
แม่ผมน่ารักมากเลย
โห
มุมเลิศๆพร้อมถือดิแป๊บนึงจะมาใช่ไหมครับ
ว้ายอีดอก
อันนี้เลย10 บาทใช่ไหม
ว้าย
ใช่ เดี๋ยว ให้งบตัวเอง 100ไม่ได้หรอกเขาไม่ได้ให้งบตัวเอง100แล้วก็งบจากของขวัญ100โลม้วนผมไปไหนฉันอยากได้โลม้วนผมเพิ่มอันเล็กที่มันจะมี3อันอะเพราะฉันใช้แกน
ถือดีๆด้วยมาเดี๋ยวถือให้
ไม่มี หน่อยอะ
เอาอะไรบ้าง
ฉันจะเอาแปรงแต่งหน้า
นี่ไงแต่เล็บ ไม่ต้องยื้อซื้อที่นี่
เอาสีชมพูดีกว่าอุ้ยมันไม่น่ารักเกิน เอาไหนดี
อันนี้คือกี่บาทเนี่ยชุดนี้
ฮะ
ไม่เกิน
เออ
เอาไปจาก 20 บาท
อยากได้ฟองน้ำแต่งหน้าเพิ่ม
แก้ว
ดูราคาดิถ้าไม่มีราคาก็10 บาท
อันนี้ช่อ10 บาทปะ
เออ
กูซื้อไปนี่ไงนี่ไงไอ้มันไปฉิมพวกพี่เขาอะ
วาเลนไทน์ เออเอาไปขายเราไปขายได้ไหม ไม่หมายถึงว่าเอาไปขาย
นั่งยังไงคะนั่งยังไง
ไม่แต่เราขายถูกกว่า ถ้าเราไปขาย เดี๋ยวหาก่อน
ยูนก่อนมันไปฉิมมาซื้อกันปะ
เอออุ้ยนี่ไงขนตาขนตาแบบเลิศๆขนตาแบบเบาๆมึง
เออกูซื้อขนตา ขอไข่ ขนตาราคาไหนแพงสุด
ก็10 บาทหมด สี่
อันนี้อะไรอะมึง
แบบที่ สิบ
อ๋อตาสองชั้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
สำลีเหรอ
อ๋อสำลีเช็ดหน้า จะได้ที่ดัดขนตา
มาเท่าไหร่
นี่ไง
เดี๋ยวเอาที่ดัดขนตามา เอามา
เอามาทำไม
กูจะ
จะไปดัด
เออ ไม่ให้กูดัดเหรอคะ เดี๋ยวนะคะอย่ามาคอ
สิบนะ
เอาสีแล้ว
เออสติกเกอร์น่ารักเนาะ ฉันเอาอะไรดี
อยากกลับไปโรงเรียนมากเลย อยู่มาอยู่มอแล้วคือแบบ
ฉันก็เอาเครื่องเขียนเพราะว่าฉันได้ขอไข่เอ้ย เออไม่ได้ว่ะเครื่องเขียนไม่ได้
ไม่ต้องแกไม่ต้องตามไอ้นี่แล้ว
เออขอควาย
ไม่ต้องตามแล้ว
อยากไปซื้อเครื่องสำอางอยากพาไปดู พาไปหน่อย
ไปเลยไปเลย
ไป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 
ไปเลย
ไหมเอาไปธีมเครื่องเขียน ฉันอยากได้ธีมเครื่องเขียน
มางั้นเลย มึงเราซื้ออันนี้ไปติดในห้อง
เออเอาไปดิเลิศเลิศ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ กันนะ ร้อยเด็ก
อันนี้อะไรอ่ะ marker
ได้
ได้มาแล้วจ้าของสับของขวัญแล้วก็ของตัวเอง รอน้องพันก่อนรอยายพัน
เออกำลังมองหาอยู่ว่าจะอะไร
food court จะไป unbox ก่อนว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ
ไปซื้อไอติมเมลิควีนกินดีกว่าเพราะตังค์ก็หมดพอดี
เดี๋ยวกูนั่งจะนั่ง food court ก่อนไหม
ของขวัญแกมียัง
ฮะ
ของขวัญมึงซื้อยัง เอามาซื้อ ที่ว่าอยากซื้อของ
ไปนั่ง food court ก่อนป่ะมึง
ไม่นะกูไปซื้อตุ๊กตาก่อนที่เราตุ๊กตา
ตุ๊กตาไหน
จับก็เลยจับเลยเสียได้
อีดอก
กี่บาท
มันในนี่
ไม่10 บาท
ถามหน่อย
ไปไหน
ก็จะพักนั่งเล่นๆก่อน ว้าว
ตรงนี้คือเราตรงไหนนะจะโทรให้พ่อมารับ
เจริญผล แกอามา unbox พี่สาว unbox หนึ่งนะคะที่กระดาษ
มึงลงคนอื่นเขาลงมาเร็วมึงเอาไปจับ
ฮะ
มึงเอาลงเขาลงเดี๋ยวมึงเอา
ไม่ได้ลงตอนนี้ไง เดี๋ยวนะ ห้า อันนี้ไม่ใช่
อยากเล่นบ้านบอล
ไม่ใช่ หก
หอมพาไปเล่นบ้านบอล
เจ็ด
ไม่รู้ไปบ้านอะไร เขาให้เขาเล่นแม่บอก
แปด เก้า
บอกว่าแผนไทยอ่ะ
10 11ไว้ทำไมฉันซื้อเกิน
ร้อนร้อนเลยร้อนเลย
เดี๋ยวนะนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบ คราวนี้มาดูในส่วนของฉันบ้างนะคะ ขนตาปลอม2หวี1กระจก1ปากกาลบได้ ฟองน้ำรองพื้น เยอะไปหมด พัดเพราะมันร้อน แปรงปัดแก้มจ้า ที่ดัดขนตา
เขาก็ของแล้ว
เออ ยางลบ คือแบบหน่อยอ่ะฮะ
ลืมทิ้งโอ้ยชีวิตเราด้วย
อีสัตว์
อยากเข้าไปดูสีร้านนี้มีสีป่ะมี
ไปมิสเตอร์ DIY กันป่ะมึง
เออไปใจดีไว้เหอะเพื่อน
สีมีเหรอไม่รู้อ่ะนั่นไงมีนิดเดียว
นะ
มีนิดเดียวโซนเนี้ย
สีอะนะ
เออ
สีอะนะ
สีไม้นะ
เออ
แบกของเบาๆ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไปรวมกับคลิปปีใหม่เลยแบบจับฉลากปีใหม่ ซึ่งจับฉลากวันที่12นะคะ
อยากได้ตัวเนี้ยตัวนี้ ไปซื้อของก่อนเถอะ
น้อยอ่ะ อุ๊ย เนี่ยร้านเนี้ยเป็นร้านที่กูชอบมามากเพราะของถูก นี่นะคะนี่ร้านนี้ร้าน10 บาท ของถูกมาก
แล้วกูจะได้กินไอติมเดลี่ควีนกูไหมเนี่ย
ตอนกลับไง ฮะ โอ้ย
ตรงไหนตรงไหน มีละ100เลยนะ
น้อยอ่ะไม่มีอะไรทำไงคะยังไงยังไง ยังไงคะยังไง
นี่ไงอันนี้ชิ้นน่ารักฉัน
เออน่ารักหอมเมื่อกี้ อุ้ยมิกกี้มันก็น่ารักอุ้ยอันนี้น่ารักสวย น้อยอ่ะ
นี่ไงสีขาวดูสิ
นี่ไงมึงอันเนี้ยสวยใส่รูปแบบเนี่ยใส่รูป
ฮะ
นักเรียนตัวเองอ่ะสวย
มันจะไม่เหลืองเหรอ
ไม่เหลือง เหลืองก็ไม่เป็นไรหรอกแค่ร้อยเดียวเอง
เหรอ แต่กูก็อยากได้นะ
ก็เอาอันนี้ก็ได้
แล้วแต่
อันไหนดี อืม อันนี้ก็ได้เฮ้ยแต่เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าโทรศัพท์มันแตกตรงนี้ อ่ะ ใส่
เก็บเก็บดีๆไม่เป็นไร เอาถุงไหมหนู
น้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อีนี่ได้เคสไปแล้วหนึ่งเอาแกะใช้เลย
แค่ใช้แบบ ใบเลยคือตรงเนี้ยเป็น มันดอง
ฮัลโหล โลตัสเจริญผลมารับโลตัสเจริญผลได้ไหม
ตอนนี้ก็แยกกับพวกนางแล้วนะคะได้ของมาประมาณนี้ จับฉลากแม่ ใช่ อยอะแกคือถึงบ้านแล้วอะเดี๋ยวขอไปเอาของขวัญก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นึกถึงต้องพักต้อง แป้งพับโกกิตบให้เนียนตบให้แน่นต้องแป้งพับโกกินึกถึงของฝากต้องกะหรี่ปั๊บกาปุยชื่อเต็มเป็นกะหรี่ปั๊บ ขอขอบคุณเจลแต้มสิวตาอีหน้า ใช้เพียง1 สัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแผลเป็นยาสีฟันตาพระอินทร์กินมะเฟือง ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงิน ติดต่อโฆษณาได้ที่ช่องทางตามนี้เลยค่ะ
Now sissy that wow. Now sissy that wow.